ในพรบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท2562นะครับถ้าศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนเนี่ยไกล่เกลี่ยสำเร็จก็ให้ทางอธิบดีหรือทางตัวของยุติธรรมจังหวัดในพื้นที่รับรองว่า
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ
สัญญานั้นใช้ได้ถูกต้อง
ครับ
คงมีความเห็นเหมือนกันว่าท่านวิทยากรเป็นผู้มีความรู้และเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญพลังบารมี ที่ถ่ายทอดสรรพวิชามีความสุขความเจริญไปปฏิบัติหน้าที่นำความรู้นะครับ
นะครับ398 point นะครับอ่านไปสัก5เที่ยวท่านจะเก่งและคล่องนะครับลองดูนะครับ
คราวนี้เรามาคุยกันเรื่องอาวุธปืนเสริมนิดนึงว่ามาพูดถึงข้อยกเว้นทำไม เพราะว่าโดยหลักการเนี่ยการมีอนุญาต วันนี้ท่านไหนจบต่ำกว่าป.6 บ้างมีไหมไม่ได้พูดเพื่อจะให้รู้สึกแย่นะไม่มีท่านจบต่ำแต่วันนี้ผมจะสอนท่าน
ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทสำนักงานเขต
อาจารย์ป๊อบพระสีวลี ขอแนะนำการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาททางแพ่ง สำนักงานเขต โรงแรมเดอะทวินทาวเวอร์ กรุงเทพ เมื่อวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมง ศิลปินดาราสายบุญ นายกสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ พารับชมบรรยากาศ การจัดงานโครงการอบรมเจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ย และประนอมข้อพิพาททางแพ่งสำนักงานเขต จัดโดยสำนักงานปกครองและทะเบียน สำนักปลัดกรุงเทพมหานคร ในเวลา 9 นาฬิกา ได้รับเกียรติจากนายณรงค์ศรีระสัน อัยการพิเศษฝ่ายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ ต่อมาได้ให้เกียรติสัมภาษณ์กับป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชน พร้อมกันนั้นยังได้รับการดูแลอย่างดี ร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ถัดมาเวลา 13 นาฬิกา ยังได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ ดร.ปรีชา สร้อยสวน หัวหน้ากลุ่มภารกิจงานจัดเก็บอัตลักษณ์ปืน สำนักงานสอบสวนและนิติการ กรมการปกครอง มาเป็นวิทยากรพิเศษ ซึ่งนำหลักแนวความคิดให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน้าที่ผู้นำไปปฏิบัติช่วยเหลือประชาชน ถือว่าได้รับพลังบุญบารมี รายละเอียดขั้นตอนอย่างชัดเจน พร้อมกันนี้นายโชตนพร บวรมหาบุญบารมี หรืออาจารย์ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมง ยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาททางแพ่ง ประจำสำนักงานเขตยานนาวาไว้อีกด้วย และช่วงท้ายรายการยังเป็นตัวแทนกล่าวขอขอบคุณ คณะเจ้าหน้าที่ผู้ไกล่เกลี่ยและฝ่ายจัดงาน โดยสำนักงานปกครองและทะเบียน สำนักงานปลัดกรุงเทพมหานคร
ครับก็วันนี้นะครับผมอยู่กับท่านอาจารย์ณรงค์ศรีรสันต์นะครับท่านอัยการพิเศษนะครับฝ่ายช่วยเหลือทางกฎหมายนะครับอัยการสูงสุดวันนี้มีการเปิดอบรมนะครับ
ครับ ครับ
โครงการอบรมเจ้าหน้าที่และผู้ไกล่เกลี่ยและข้อประนอมนะครับข้อพิพาทแพ่งทางสำนักงานเขต
ครับ ครับผม
ในส่วนของการที่จะนำข้อกฎหมายนี้มาบังคับใช้คือนำข้อกฎหมายกระทรวงบทไหนครับที่จะสามารถนำมาปฏิบัติได้เพราะว่าตอนนี้ในส่วนของกฎหมายการไกล่เกลี่ยนะครับออกมาใช้ในหลายๆหน่วยงานผมครับ
ครับ ครับ ครับผมก็กฎหมายฉบับนี้จริงๆก็มีมาก่อนตั้งแต่ปี
ครับ
2550 นะครับ
ครับผม
ให้อำนาจอำเภอเนี่ยครับตั้งผู้ไกล่เกลี่ยอำเภอขึ้นมาแล้วก็ในต่างจังหวัดจริงก็ทำกันอยู่แล้ว
ครับ ครับผม ครับผมครับ
นะครับรอกฎกระทรวงในปี 2553 นะครับพอกฎกระทรวงออกต่างจังหวัดก็ให้ตั้งผู้ไกล่เกลี่ยอำเภอในต่างจังหวัดทำกันมานานแล้วนะครับ
ครับ อืม อ๋อมีมานานแล้วครับ
แล้วแต่กฎหมายฉบับนี้ก็บอกว่าให้บังคับในเขตกรุงเทพมหานครด้วยกรุงเทพมหานครเนี่ยยังไม่ได้ทำ
ครับ ครับผม อืม
นะครับจนกระทั่งมาปีนี้นะครับที่กรุงเทพมหานครนั้น
ครับผม ครับ
ได้มีการเปิดรับสมัครผู้ไกล่เกลี่ย
ครับอืม
แล้วก็มีการรับสมัครเกินไปครบถึง50เขตแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มีจำนวนพันกว่าคนพอพันกว่าคนปั๊บเนี่ยจะเริ่มทำงานเนี่ยท่านปลัดหรือท่านผู้ว่าก็เลยให้มีการอบรม
ครับ ครับ อืม
คนที่จะขึ้นทะเบียนแล้วก็เป็นผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับขึ้นมาก็เลยเป็นที่มากฎหมายฉบับนี้
ครับผมครับผม อืม
กฎหมายฉบับนี้ก็ใกล้เคียงกับกฎหมายพรบการไกล่เกลี่ย62นะครับทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยแต่ทุนทรัพย์อะไรจะต่างกัน
ครับ ครับ ครับผมครับ
นะครับต่างกันอยู่นะครับแต่กฎหมายฉบับนี้นี่ไกล่เกลี่ยได้มรดกกับที่ดินไม่จำกัดจำนวนทุนทรัพย์
อ๋อครับผม
แต่คดีแพ่งเนี่ยให้ไม่เกิน2ล้าน
อืม ครับก็หมายความว่าคดีแพ่งอื่นๆไม่เกิน2ล้านบาทใช่ไหมครับแล้วผลทางด้านกฎหมายครับท่านอาจารย์ครับอย่างสมมุติว่าพรบไกล่เกลี่ย2562นะครับให้ท่านอธิบดีรับรองแล้วก็นำสู่กระบวนการในชั้นศาลกรณีที่ผู้ร้องและผู้ถูกร้องเนี่ยได้ผิดเงื่อนไขข้อตกลงในการที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ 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 ได้ครับ
ในส่วนของ53เนี่ยถ้าเรานำมาบทบัญญัติในการใช้เนี่ยสามารถบังคับได้เหมือนกันหรือไม่ครับผม
ครับ ครับผมในพรบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท2562นะครับถ้าศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนเนี่ยไกล่เกลี่ยสำเร็จก็ให้ทางอธิบดีหรือทางตัวของยุติธรรมจังหวัดในพื้นที่รับรองว่า
อา ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับ ครับ
สัญญานั้นใช้ได้ถูกต้อง
ครับ
รอคู่กรณีปฏิบัติตามสัญญาหากผิดนัดก็ให้ไปยื่นคำร้องขอออกคำบังคับโดยให้ถือว่าสัญญายอมนั้นมีผลเหมือนคำชี้ขาดอนุญาโต
ครับผมครับ ครับ อืม ครับผมครับอืม
นะครับแต่ผู้ร้องต้องยื่นเองนะหมายถึงว่าผู้เสียหายต้องยื่นเอง
ครับผมครับ ครับผม
กฎหมายฉบับนี้เนี่ยดีขึ้นไปนิดหนึ่งก็คือสัญญายอมของที่อำเภอทำหรือเขตทำ
อะฮะ ครับ นี่คือ2553ใช่ไหมครับอ๋อครับผม
53 ครับ นี่คือกฎหมายเนี่ยที่เราบรรยายวันนี้ครับสัญญายอมที่อำเภอหรือเขตทำเนี่ย
ครับอาจารย์ ครับผม
ให้มีผลเหมือนคำวินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตเหมือนกันแต่ผู้ร้องไม่ต้องไปยื่นร้องเองศาล
ครับ
ให้ไปยื่นที่อัยการท้องที่
อืม อ
ให้อัยืการเป็นคนทำเขียนคำร้องให้นำสืบพยานให้ไต่สวนให้ในศาล
ม อา ครับ ครับผม
เขามีพี่เลี้ยง
ครับผม
กฎหมายฉบับนี้ก็จะอัพขึ้นมาหน่อยว่า
ครับผมครับ
ชาวบ้านไม่ต้องทำเอง
ครับผมครับ
นั่นคือความแตกต่างนะครับโอเคครับ
ครับผมโอ้โฮวันนี้ถือว่าสุดยอดมากครับผมเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับจะได้นำความรู้เหล่านี้ไปเผยแพร่ต่อนะครับโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพทั้งหมด 50 เขตเนี่ยฮะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างที่เรียนให้ทราบครับว่ามีตั้งแต่
ครับผม ครับผม ครับ ได้ครับ ครับ ครับ
2553แต่ว่าประชาชนเนี่ยยังเข้าไม่ถึง
ครับผม ถูกต้องครับ
นะครับวันนี้ได้รับความรู้จากท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไม่หมดหรอก300กว่าพอยต์ทำให้ท่านไว้บรรยายปกครอง6ชั่วโมงแต่ไม่ตัดออกเลยให้ท่านทั้งหมดนะครับให้ท่านได้ไปเปิดดูนะครับไปปริ้นมาอ่านครับนะครับ398 พอยต์นะครับอ่านไปสัก5เที่ยวท่านจะเก่งและคล่องนะครับลองดูนะครับ ระเบียบต้องปริ้นนะไม่ให้นะระเบียบต้องอ่านนะพรบ 61/2 ต้องอ่านนะครับกับระเบียบกฎกระทรวง53ต้องเอามาอ่านนะครับต้องเอามาอ่านนะถ้าจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยต้องแม่นระเบียบด้วย โอเคนะครับกินเวลาไป 2-3 นาทีก็ขอจบการบรรยายนะครับซักถามแลกเปลี่ยนกันอยู่ตลอดนะครับโอเคนะครับขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หลังจากออกกฎหมายมาเนี่ยที่แก้ไขสำคัญเนี่ยมีแก้ไขกฎกระทรวงอยู่2ครั้งนะครับครั้งแรกคือเพิ่มกิ่งนะครับให้หมายความถึงกิ่งอำเภอด้วยปัจจุบันท่านว่าผมให้คำตอบก่อนว่าอำเภอมี878อำเภอจำง่ายท่านว่ามีกิ่งอำเภอเท่าไหร่ครับเอาใครว่ามากกว่า 1,000 ยกมือมากกว่า 1,000 มีกี่คนมีกี่ท่านครับ1 2 3 4 5 ท่านเอามือลงครับน้อยกว่า 1,000 ยกมืออ๋อแล้วที่เหลือล่ะครับ ปัจจุบันเนี้ยตามโครงสร้างของกฎหมายเนี่ยกิ่งอำเภอนะครับมีอยู่แต่ได้ยกฐานะเป็นอำเภอหมดแล้วนะครับปัจจุบันถ้าถามว่าตามกฎหมายโครงสร้างยังมีอยู่ไหมมีอยู่เหมือนในเขตเทศบาลเมืองถามว่ามีกำนันผู้ใหญ่บ้านไหมโครงสร้างมีแต่ไม่มีการจัดให้มีการเลือกตั้งก็เลยไม่มีคนทำหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านตัวที่2เข้ามาแล้วที่เมตตาตัวที่2คือกรุณากรุณาคือต้องไปยื่นมือและเราต้องไปยื่นมือช่วยเหลือต้องครับไปยื่นมือช่วยเหลือแล้วว่าเขาเดือดร้อนอะไรเราจะช่วยเหลือได้อย่างไรอารมณ์ปกติต่ำลงต่อไปอารมณ์เราจะเป็นไงบ้างขึ้นนะจาก0ลบแล้วเป็นอะไรบวกบวกคืออะไรครับบวกคืออะไรบวกคือรู้สึกยังไงฮะอารมณ์เรารู้สึกมีบวกมีความอารมณ์เป็นบวกเป็นไงดีมีความอะไรลึกไปแล้วครับเอาหลงก่อนครับหลงอะไรครับหลงว่าเข้าใจสิ่งที่เราเข้าใจถูกหลงว่าสิ่งที่เราเข้าใจนั้นมันถูกต้องแล้วเราก็จะเชื่อตรงนี้ครับเชื่อตรงนี้เหมือนหลงเข้าใจว่าโลกแบนใช่ไหมแต่ความจริงโลกกลมเราก็จะยืนยันว่าโลกแบนโลกแบนมนุษย์ก็ไปจนดาวอังคารดวงจันทร์แล้วโลกแบนโลกแบนเวลาเราไปพิจารณาไปไกล่เกลี่ยไปตัดสินอะไรซึ่งสิ่งที่เราเชื่อหรือเราหลงเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันจะตัดสินหรือให้ความเป็นธรรมก็ได้ไหมไม่ได้เพราะเรายังเอาเครื่องวัดที่ไม่ถูกต้องเลยไปวัดแล้วมันจะวัดได้ยังไงใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เราต้องนึกต้องคิดกันว่าแล้วสุดท้ายก็คืออย่างที่พี่ท่านท้ายบอกก็คือความกลัวนะครับ4อย่างครบแล้วเนี่ยสองอย่างเนี่ยนะครับสองอย่างเนี่ยที่ทุกท่านมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าทบทวนจริงๆว่าเฮ้ยเราอยู่ในจุดนั้นหรือเปล่าจัดหมวดหมู่ให้ชัดเจนส่งพัสดุแล้วก็ส่งของไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้วันดีคืนดีเอาให้เห็นภาพเนี่ยวันนี้ในกอเนี่ยก็บอกให้ในขอเนี่ยใช้เส้นทางสายเอเชียเนี่ยไปภาคเหนือประจำตลอดห้ามเปลี่ยนเส้นทางเพราะว่าไทยเพราะว่ามันมีกงมีกล้องมีอะไรก็แล้วแต่เพื่อสะดวกในการกิจเขาเขียนไว้เลยในเงื่อนไขการจ้างในขอวันดีคืนดีในขออยากจะไปแวะสุพรรณก็เลยไปเส้นเลี่ยงไปแล้วเกิดความอับโชคขึ้นไปชนรถชนกับคนอื่นเกิดปัญหาอุบัติเหตุหลักการในจ้างร่วมรับจ้างจบแล้วนะเพราะคุณอะไรจัดการงานนอกเหนือจากที่สั่งไม่ได้สั่งคุณอย่าอ้อมออกไปนอกพื้นที่อันนั้นคือเรื่องส่วนตัวของคุณแล้วเกิดปัญหารับผิดกับคนที่ก่อเหตุรับผิดกับนายจ้างนะครับครบแล้ว2บ่อโอ้ 1,755 มาตราหายไปเป็นพันแล้วเนี่ยคราวนี้บ่อที่3ครับจะปฏิเสธไม่ได้เลย7ท่านเนี้ยเพราะอะไรเพราะทุกท่านเกิดมาเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับบางท่านเกิดมามีคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวไม่พอแต่งงานมีครอบครัวมีลูกไหมครับมีกฎหมายบัญญัติครับบ่อที่3เนี่ยบทบัญญัติกฎหมายบัญญัติไว้ว่าให้มีหน้าที่หรือมีหนี้ต่อกันบิดามารดามีหน้าที่เลี้ยงดูบุตรถ้าวันนี้บิดามารดามีเงินมีทองมีกินแต่ปล่อยให้ลูกอดตายผิดทั้งอาญาผิดทั้งแพ่งเห็นไหมครับเป็นหนี้จากอย่างกฎหมายที่กฎหมายบัญญัติว่าให้มีหน้าที่หนี้ต่อกันเช่นกันครับทุกท่านที่นั่งในที่นี้นะครับก็มีคุณพ่อคุณแม่เรา ก็มีหน้าที่เลี้ยงดูต่อเมื่อเรามีความพร้อมขนาดนี้ก็มีหนี้หน้าที่ถ้าเรียกว่าหนี้บางท่านอาจจะดูหยาบไปดูไม่ดีแต่มันเป็นการตอบแทนบุญคุณหรือกตัญญูกตเวทีใช่ไหมนั่นแหละครับแต่ถ้ามองในแง่กฎหมายก็คือมีหนี้หรือมีหน้าที่นี่ครับทั้ง7ท่านปฏิเสธได้ยังครับว่ามีหนี้ใช่ไหมครับมีหนี้แล้วปฏิเสธไม่ได้เลยทุกท่านมีหนี้หมดแล้วแต่เพียงแต่ว่าหนี้ในจุดไหนครับแต่เป็นหนี้ในส่วนความประเสริฐความกตัญญูกตเวทีใช่ไหมครับสิ่งที่ดีและควรจะต้องชดใช้หนี้นั้นด้วยอะไรนะฮะครับอ๋อหนี้แน่นอนครับหนี้แน่นอนหนี้แน่นอนหนี้แน่นอนครับอันนั้นหนี้แน่นอนอ้าวเห็นไหมครับ 1,759 มาตราและคราวนี้ประเด็นที่ต่อมาเนี่ยพอเรื่องของบัตรท้ายๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะในระหว่างการไกล่เกลี่ยของพวกเราเนี่ยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยนิติกรรมสัญญาเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนด้วยลายลักษณ์อักษรครับแต่ปัญหาส่วนที่ใหญ่ที่เกิดขึ้นมันเรื่องครอบครัวเรื่องมรดกบอกเช่นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เนี่ยครับทุกท่านคงทราบดีแล้วว่าบุตรที่เกิดมาจากสุภาพสตรีหรือผู้หญิงเนี่ยชอบด้วยกฎหมายของแม่แน่นอนกฎหมายสันนิษฐานไว้แล้วแต่ของบิดาเนี่ยต้องดูที่การจัดงานที่โรงแรมหรือเปล่าไม่ใช่ต้องดูอะไรฮะใบทะเบียนสมรสมีอายุ5ปีใช่ไหมท่านไหนยังไม่ต่อเชิญนะครับ <laughs> อันนั้นคือเหตุต่อมาก็คือข้อยกเว้นคือหลักเรากำลังพูดถึงเรื่องหลักว่าโดยหลักการเนี่ยบุตรชอบด้วยกฎหมายเนี่ยบิดามารดาต้องจดทะเบียนสมรสกันไม่ได้จัดงานใหญ่นะครับจดทะเบียนสมรสกันเป็นหลักแต่ถ้าบิดาไม่ยอมจดทะเบียนสมรสไปจดทะเบียนรับรองบุตรก็ได้หรือเกิดจากคำสั่งศาลเมื่อมีคนไปร้องไปฟ้องศาลเพื่อให้ศาลสั่งหรือพิพากษาก็ได้คือข้อยกเว้นตามมาครับพูดถึงข้อยกเว้นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ถามแล้วมีหลายท่านมีอาวุธปืนอย่างที่ผมสันนิษฐานไว้เลยว่า10ท่านที่เดินเข้ามาแล้วอยู่เนี่ย1 ถึง 2กระบอกจริงๆด้วยใช่ไหมคราวนี้เรามาคุยกันเรื่องอาวุธปืนเสริมนิดนึงว่ามาพูดถึงข้อยกเว้นทำไมเพราะว่าโดยหลักการเนี่ยการมีอนุญาตวันนี้ท่านไหนจบต่ำกว่าป .6 บ้างมีไหมไม่ได้พูดเพื่อจะให้รู้สึกแย่นะครับไม่มีท่านจบต่ำแต่วันนี้ผมจะสอนท่านเรื่องป .1 ถึงป .12 ใครจบป .12 แล้วยกมือป .12 แล้วยกมือป .12 จบยังครับป .12 จบยังครับ <laughs> ไปไม่ได้แล้วครับมุกไม่รับรับไม่ได้แล้วป .12 มันจะมีเฉพาะเรื่องปืนครับเรื่องแบบอาวุธปืนคืออะไรฮะใบพกพาทั้งส่วนของจังหวัดกับส่วนกทมและก็ทั่วราชอาณาจักรมี3เลเวล3 step โอ้พอบอกเฮ้ยผมก็จบม .6 จบปริญญาตรีปริญญาโทผมไม่เคยจบป .12 เลยเอาเป็นเรื่องแล้วฮะเป็นเรื่องแล้ว <laughs> โอ้พี่นี่เขารับทุกเรื่องเลย <laughs> รับมุกมากพี่จบป .12 ยังครับจบแล้วนี่เป็นยังไงล่ะอย่าเข้าใกล้นะป .12 ด้วย <laughs> อ๋อไอปกติได้ในจุด22นะฮะจุด2ห้อยมีด้วยเหรอฮะอ๋อเหรออ๋อ <laughs> อ่ะคราวนี้ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับว่าที่ทำไมต้องพูดเรื่องหลักอาวุธปืนมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อยกเว้นปกติกฎหมายเนี่ยท่านไปยื่นป .1 คือคำร้องทุกเรื่องเนี่ยครับเรื่องพระราชบัญญัติอาวุธปืน2490เนี่ยจะมีเรื่องของการยื่นคำร้องคำร้องที่ใช้คำว่าป .1 เพื่อท่านจะขออนุญาตซื้อถ้าซื้อต่างประเทศเนี่ยป .2 เห็นไหมท่านมีความฉลาดขึ้นแล้วเป็นป .2 ต่างประเทศนะแต่ท่านสู้เมืองไทยไม่ได้เพราะเมืองไทยแค่ป .3 ได้ป .3 ด้วยถ้าซื้อเมืองไทยท่านเป็นป .3 อันนี้พอ ได้ป.4 เนี่ยป.4 คือใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนนะครับอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินที่บ้านตามภูมิลำเนาที่ท่านขอเท่านั้นกฎหมายบอกเท่านั้นนะท่านจะไปเพ่นพ่านแถวไหนไม่ได้เพราะถ้าท่านอยากทำอย่างนั้นท่านต้องไปทำมาตรา 22 คือป.12 โอ้โหข้ามชั้นเลยไหมขึ้นไปป.12 แล้วคือใบอนุญาตให้พาครับพกพายากมากใช่ไหมครับใบอนุญาตให้พกพาท่านต้องมีใบป.12 ท่านถึงจะไปได้แต่ผมกำลังจะบอกท่านว่าไม่ทราบครับผมไม่มีเงินถึงขนาดนั้นนะฮะ <laughs> ก็ถ้ามีเหตุจำเป็นเร่งด่วนครับท่านก็ได้รับการยกเว้นตามข้อกฎหมายในส่วนของป.12 เนี่ยก็มีในส่วนของมาตรา 8 ทวิครับมีความจำเป็นหรือเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ท่านพาอาวุธปืนไปป้องกันชีวิตและทรัพย์สินในขณะเดินทางต่างๆเนี่ยอันนี้คือข้อยกเว้นข้อกฎหมายครับเนี่ยให้เห็นภาพว่าถ้าท่านมีปืนป.4 ถูกต้องแล้วนะครับถ้าท่านมีเหตุผลจำเป็นเร่งด่วนก็ใช้มาตราในส่วนของ 8 ทวิครับในการเป็นข้อยกเว้นตามมาตรา 22 นะเหตุจำเป็นเร่งด่วนครับอันนี้ใช้ได้ก็สอนเป็นแนวทางไว้
กับผมและผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน คงมีความเห็นเหมือนกันว่าท่านวิทยากรเป็นผู้มีความรู้และเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญพลังบารมี ที่ถ่ายทอดสรรพวิชา แนะนำต่างๆที่ได้อธิบายอย่างละเอียดดีเยี่ยมแล้วนั้น จะนำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนจากท่านศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ปรีชา สร้อยสวนหัวหน้ากลุ่มภารกิจงานจัดเก็บอัตลักษณ์ปืนขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านสักครั้งครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็มีความสุขความเจริญไปปฏิบัติหน้าที่นำความรู้นะครับให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ทุกๆพื้นที่ครับผมขอบคุณครับ ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทสำนักงานเขต
ติดตามข่าวสารได้ช่องทาง YouTube Facebook TikTok สมาคมสื่อมวลชน ออนไลน์ หรือโทรติดต่อสอบถามสายด่วน 063 789 6935